เชียงใหม่ ทีมดอยเต่าจัดฝึกอบรมทบทวนชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบ จำนวนร้อยนาย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความเข้มแข็งในการรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ ตามโครงการเชียงใหม่เมืองอัจฉริยะปลอดภัยยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมอำเภอดอยเต่า โดยโครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มพูนความรู้ความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่และพัฒนาศักยภาพในการ เป็นกองกำลังฝ่ายพลเรือนที่สำคัญในการช่วยเหลือราชการ ในการปฏิบัติหน้าที่เฝ้าระวังรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน การตั้งจุดตรวจจุดสกัด ป้องกันปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน โดยได้ทบทวนทักษะความรู้ที่จำเป็นต่อการปฏิบัติของชรบประกอบด้วย การออกกำลังกาย ฝึกบุคคลท่ามือเปล่า ระเบียบแถว โครงข่ายการติดต่อสื่อสารและเตือนภัยหมู่บ้าน การตั้งจุดตรวจจุดสกัด การตรวจค้นบุคคล ยานพาหนะ การรักษาความปลอดภัยบุคคล สถานที่ การปฐมพยาบาลผู้ป่วยและผู้บาดเจ็บกรณีฉุกเฉิน การดำเนินการตามพรบป้องกันและการปราบปรามการทรมาน การกระทำให้บุคคลสูญหาย พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การจับการค้นตามปวิอาญา ระบบฐานข้อมูลสารสนเทศ การต่อสู้ในพื้นที่ที่มีขอบเขตจำกัดของชรบ วรกิจมหิทธิ ศูนย์ข่าวภาคเหนือ ยี่สิบสี่ northernnews เชียงใหม่ รายงาน